สวัสดีครับ ก็มาตอบคอมเมนต์น้องท่านหนึ่งนะฮะ น้องก็ถามว่าถุงหนึ่งมีกี่ท่อนครับ ถุงหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่100ท่อนก็มีนะครับ150ท่อนก็มี นะครับ แต่ถุงหนึ่งเนี่ยมันผมลองใส่แล้วมันได้150ท่อน150ท่อนก็มีนะครับ แล้วก็100ท่อนก็มีอย่างกระถุงเนี้ย100ท่อนนะครับ นะฮะรวมส่งด้วย330บาทนะครับเนี่ยถุงเนี้ย100ท่อน ถุงเนี้ยจะเป็น100ท่อนหมดเลยนะครับ นะฮะ100ท่อนหมดเลย ทั้งหมดมัน5ถุง5ถุง6ถุงครับ อันนี้ก็100ท่อนนะครับ อันนี้100ท่อน แต่ถ้าเกิดเป็น150ท่อนน่ะ ผมจะไม่ใส่ลังนี้ ผมจะไปซื้อลังที่ขนส่งเอานะครับ เพราะว่าเขามีหลายขนาด นะฮะ นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นน้องมือใหม่นะครับ น้องมือใหม่เราก็จะเขียนบิลแบบนี้ไปให้นะครับ เขียนบิลแบบนี้ว่า อายุอ้อยนะครับ อายุอ้อยเริ่มปลูกลงหลุม ต้องใช้อะไร ต้องใส่อะไร แล้วก็อายุอ้อย 1 2 3 4 5 ต้องทำยังไง นะครับ แล้วก็หยุดน้ำเวลาไหน นะครับ ก็จะมีบิลแบบนี้ไปให้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยปลูก นะครับ จะมีบิลไปนะครับ แล้วก็ปิดลังแล้วเราก็ซีลเลย นะครับอันนี้100ท่อน นี่ก็100ท่อน100ท่อนหมดเลย ส่วนใบเนี้ย อันนี้จะเป็นของแถม ของแถมไม่น่าเกลียดนะ ครับ ใครว่าของแถมน่าเกลียดนะ <laughs> ผมตีเลยเนี่ย นะครับไอ้อันนี้ชุดแถมก็คือคนที่สั่งเยอะนะครับ คนที่สั่งเยอะนะฮะอย่างกับพี่แสงดาวเงี้ยเขาสั่งเยอะ ผมก็จะแถมไปให้นะครับ2ลัง3ลังนะฮะแล้วแต่ยอดที่เขาสั่งเข้ามานะฮะ อันนี้ก็เป็นของแถมเหมือนกัน ของแถมเดี๋ยวจะแพ็คไปต่างหาก นะครับ ดูท่อน นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ มาตอบคอมเมนต์ให้แล้วนะครับ ส่วนน้อง วันชัยนะครับ ก็รอรับใบแบบนี้ได้เลยนะฮะเพราะว่า เราจะไม่ใส่ไปในถุงนะ เราจะใส่ข้างกล่องไป เพราะว่าถ้าเกิดใส่ไปในถุงอะอ้อยเนี่ยมันอบอยู่ มันจะมีน้ำเหงื่อได้ มันจะมีน้ำเหงื่อ เนี่ยมันจะมีน้ำเหงื่อแบบเนี้ย เนี่ยมันจะมีน้ำเหงื่อแบบเนี้ย น้ำเหงื่อแบบนี้ถ้าอยู่ในถุงนะครับ ถือว่าดีนะ มันจะทำให้ตาอ้อยเนี่ยแตก ทำให้ตาอ้อยเนี่ยเต่ง เห็นไหมจะทำให้ตาอ้อยเนี่ยเต่งได้ไวนะครับ แล้วก็เนี่ย รากก็จะออกได้ไว เนี่ยเห็นไหม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ